เปิดใช้การเทรดแบบไร้ความเสี่ยงแล้ว 10 ดอลลาร์หลักประกันใน 10 ดอลลาร์นี้คุณจะไม่เสียแน่นอน 10 ดอลลาร์เรามาลองใช้โค้ดเทรดไร้ความเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องเทรดเสียให้ดูถูกไหมฮะอันนี้นะเสียแล้วนะคุณดูนะครับ นี่ครับหลักประกันถูกนำไปใช้เงิน 10 ดอลลาร์ก็เด้งเข้ามาเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นไหมถอนเงินได้ตามปกตินะฮะ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนรับโค้ดเทรดไร้ความเสี่ยง 10 ดอลลาร์นะครับก็คือโค้ดที่ใช้แล้วเราเทรดเงินจริงเนี่ยไม่เกิน 10 ดอลลาร์เราจะได้เงินคืน ถ้าเราเทรดเสียนะครับก็คือใช้โค้ดนี้เนี่ยรับรองว่าไงก็ไม่ขาดทุนเทรดเสียเราก็ได้เงินคืนทันทีแล้วเงินที่ได้คืนเนี่ยเป็นเงินจริงๆนะครับถอนได้ปกติเลยหรือจะไปเทรดต่อก็ได้ในจำนวนไม่เกิน 10 ดอลลาร์นะครับผมจะบอกว่าสำหรับคนที่เทรด binary อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าโค้ดนี้เนี่ยคือโค้ดที่ดีที่สุดนะครับก็ให้เข้ามาในลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำอธิบายนะครับ มันจะมีลิงก์ทั้งของ IQ Option แล้วก็ของ Exnova นะโค้ดสามารถใช้ได้ทั้ง2โบรกแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเลือกใช้โบรกไหนก็ได้เอาที่ชอบเลยใช้ได้ทั้ง2โบรกนะครับวันนี้เนี่ยที่ผมเอามาใช้เป็นตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นโบรก Exnova นะครับพอเข้ามาก็กดสมัครบัญชีนะฮะ หรือเลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะมีให้เราสมัครแล้วก็พิมพ์อีเมลอะไรของเราลงไปเลยนะครับ กดสมัครบัญชีไป สำหรับคนที่บอกว่ามีบัญชีเทรดอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปิดบัญชีเทรดอันเก่าที่มีก่อนหน้าอยู่แล้วด้วยนะครับผมไปถามทาง manager มาให้แล้วนะสามารถทำได้นะครับผม ถ้าสมมุติใครที่มีบัญชีอยู่แล้วของโบรกหนึ่งเนี้ยอย่างเช่นมีบัญชีของ Exnova อยู่ แล้วคุณก็อยากใช้โค้ดคุณก็ไปสมัครของ IQ Option แล้วก็ใช้โค้ดอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน ไม่ต้องกังวลอะไรแน่นอนนะเพราะว่าไปเปิดบัญชีของอีกโบรกหนึ่งแต่ว่าสำหรับคนที่มีทั้ง2โบรกอยู่แล้วมีทั้ง IQ Option มีทั้ง Exnova อยู่แล้วสามารถสมัครใหม่1บัญชีได้เลยสมัครมาใช้โค้ดเฉยๆแล้วก็ถอนเงินปกติถ้าสมัครแล้วมีปัญหา ติดปัญหาตรงไหนถอนเงินไม่เข้าหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบัญชีสามารถทักไลน์ผมมามีไลน์แอดให้อยู่นะแอดไลน์มาถาม มาให้ผมช่วยแก้ปัญหาให้ได้เลยเพราะว่าคุณสมัครผ่านลิงก์ของผมเนี่ยผมสามารถดูแลให้คุณได้อยู่แล้วนะครับมาต่อกันเลย พอเข้ามาสมัครเสร็จปุ๊บมาหน้านี้แนะนำว่าให้ยืนยันบัญชีก่อนนะครับ เนี่ยก็กดมายืนยันบัญชี เราก็ใส่ข้อมูลอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยนะผมใส่อีเมลมั่วๆไปนะเพราะว่าวันนี้มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ นี่แล้วผมยืนยันบัญชีจริงๆให้ดูแล้วด้วยเนี่ยยืนยันบัญชีแล้วนะมีติ๊กถูกแล้วก็ ยืนยันบัญชีเสร็จปุ๊บเราสามารถกดปุ่มเติมเงินตรงนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามาสามารถเลือกเติมเงินช่องทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยวันนี้ผมก็จะใช้เป็น Binance แล้วกัน สกุลเงินก็เลือกตามที่เราสะดวกเลยนะฮะอันนี้ผมใช้เป็นเหรียญคริปโตนะเหรียญคริปโตมันเป็น USD นะผมก็จะเลือกเป็น USD สำหรับถ้าคุณเติมผ่านพร้อมเพย์ผ่านธนาคารอะไรพวกนี้ก็ กดเป็นไทยบาทก็ได้นะ มันก็จะง่ายดี ผมใช้อย่างคริปโตนะก็เป็น USD มันก็จะง่ายกว่า เติมเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ซึ่งขั้นต่ำนั่นคือ 10 ดอลลาร์หรือ 350 บาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเติม 10 ดอลลาร์เนี้ย มันก็จะเอาทั้ง 10 ดอลลาร์เนี่ยไปเทรดเลยทีเดียวเลย ถ้ามันเสียปุ๊บ 10 ดอลลาร์เนี่ยมันจะไม่หาย มันจะกลับคืนมาในบัญชีเราสามารถถอนได้ตามปกติ ถ้าได้กำไรเราก็จะกำไรเข้ากระเป๋าเราปกติแค่นั้นเอง ก็มีแต่ได้กับได้ไม่มีเสีย แน่นอนนะสำหรับการใช้โค้ดนี้ มาหน้านี้นะมาฝากเงินแล้วก็ใส่รหัส promo code ซึ่ง promo code นี่โค้ดเทรดไร้ความเสี่ยงเนี่ยใครอยากได้โค้ดเนี่ย ต้องทักไลน์ผมมาเท่านั้น ได้ทุกคนที่ทักผมบอกเลยนะ ทุกคนแอดไลน์ผมมาได้ทุกคนแน่นอน จะคอยตอบให้นะฮะได้ทุกคนแน่นอนขอแค่ทักไลน์มา ก็ใส่โค้ดไปแล้วก็กดนะฮะผมปรับเป็นภาษาไทยมาให้นะจะได้อ่านเข้าใจง่ายๆนี่นะฮะพอใส่โค้ดไปปุ๊บคุณสามารถกดฝากเงินได้เลยนะ แต่นี้ผมกดออกมาดูข้างนอกนี่ ตรงนี้โค้ดมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือหากการเทรดจริงในสัญญาครั้งถัดไปขาดทุนจะคืนเงินให้สูงสุด 10 ดอลลาร์ หลังจากใช้โค้ดนี้แล้วเราก็ฝากเงินนะฮะ การเทรดไม้แรกหลังจากที่เราฝากเงิน จะถือเป็นการเทรดที่ไร้ความเสี่ยงแค่ไม้แรกไม้เดียวเท่านั้นนะครับ ไม้แรกหลังจากทำการฝากเงินและใช้โค้ด กดกี่บาทก็ได้กี่ดอลลาร์ก็ได้ แต่ว่าคืนให้สูงสุดแค่ 10 ดอลลาร์ ถ้าคุณกดไม่เกิน 10 ดอลลาร์ คุณก็ได้คืนทั้งหมด ถ้าคุณกดเกิน 10 ดอลลาร์ ถ้าเราเสียคุณก็ได้คืนแค่ 10 ดอลลาร์ตามข้อกำหนดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเติม 10 ดอลลาร์นั่นแหละ แล้วก็เทรดทั้ง 10 ดอลลาร์เลย ถ้าคุณเอาโค้ดเทรดไปใช้ก็แนะนำใช้แบบนี้นะครับ ก็กดเทรดแค่ 10 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าถ้าเทรดน้อยกว่านี้มันก็จะคืนเต็มจำนวนเฉพาะจำนวนที่เราเทรดนั่นแหละ สมมติเทรด 5 ดอลลาร์เงี้ยแล้วเสีย มันก็จะคืนเราแค่ 5 ดอลลาร์ มันก็จะไม่คุ้มถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุ้มที่สุดก็คือมันคืนเงินให้เราสูงสุด 10 ดอลลาร์ เราก็เทรด 10 ดอลลาร์นี่แหละครับ เสียก็ได้คืน 10 ชนะก็ได้กำไร ตอนนี้เงินก็เข้าแล้วนะครับที่ผมฝากไป สังเกตเห็นว่าตัวนี้ขึ้นมาว่าเปิดใช้การเทรดแบบไร้ความเสี่ยงแล้ว ถ้าเราเทรดไม่เกิน 10 ดอลลาร์ ก็จะเป็นการคืนเงินทั้งหมดนั่นเองที่เราเสีย ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเทรดให้ดูเลย เรามาลองใช้โค้ดเทรดไร้ความเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องเทรดเสียให้ดูถูกไหมฮะเพื่อจะได้เห็นว่ามันคืนเงินแบบไหน บอกก่อนนะครับว่าโค้ดนี้สามารถใช้ได้กับ การเทรดออปชันเท่านั้นนะ จะมี Bit Binary Digital 3 อันนี้โค้ดใช้ได้กับ 3 อันนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือ 3 อันที่ทุกคนเทรดกันปกติอยู่แล้วแหละ ตรงหน้าเทรดของเราเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้อยู่เห็นไหมตรงปุ่มขึ้นกับลงเนี่ยจะเห็นอยู่ว่า 10 ดอลลาร์หลักประกัน 10 ดอลลาร์หลักประกัน ก็คือจะประกัน 10 ดอลลาร์ ใน 10 ดอลลาร์นี้คุณจะไม่เสียแน่นอน 10 ดอลลาร์ ลงไปเลย 10 ดอลลาร์ ยังไงก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าคุณใส่เป็นเงินบาท เติมเป็นเงินบาทมาเนี่ย คุณก็ต้องเอาไปแปลงก่อนนะ เนี่ย คุณก็ต้องมาดูก่อนนะว่า 10 ดอลลาร์นะตอนนั้นเนี่ยมันเท่ากับกี่บาท ก็ 10 ดอลลาร์ตอนนี้ก็คือ 310 บาท คุณก็เทรดเท่านี้เขาก็จะคืนเงินให้คุณไม่เกินเท่านี้ ของผมเป็นดอลลาร์อยู่แล้วนะก็ 10 ดอลลาร์ไปสบายๆ มาเดี๋ยวกดเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอากดขึ้นเลยกัน ผมกดไปแล้วเห็นไหมพอกดไปแล้วไอ้คำว่าหลักประกัน10ดอลลาร์เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันประกันให้เราแค่ไม้เดียว ไม้แรกหลังจากที่เราทำการใช้โค้ดนะครับ อันนี้คือผมอยากให้มันเสียนะ เพราะว่าถ้ามันเสียเราจะได้เห็นว่ามันคืนเงินมาแบบไหน คืนเงินก็คือจริงๆแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเลยครับเนี่ยพอหายอันนี้สมมติแพ้ใช่ไหมแพ้ปุ๊บเงิน10ดอลลาร์มันจะเด้งขึ้นมานี่เลย จะกลับเข้ามาให้เราเลยหลังจบไม้นี้ถ้าแพ้ แต่ถ้าชนะก็คือกำไรเท่าไหร่เนี่ยกำไร 90% เราก็ได้เงินกำไรกลับเข้ามาเลย ก็จะได้ 19 ดอลลาร์ ตัวนี้ก็จะเป็น 19 ดอลลาร์ ถ้าชนะไม่มีหักอะไรทั้งนั้นกำไรคือคุณได้กำไรตามปกติเลย แต่ถ้าแพ้เขาก็จะคืนเงินให้ ดูเหมือนจะแพ้จริงๆ บอกเลยว่าโค้ดนี้ดีมาก ทักไลน์กันมานะครับ ผมจะแจกให้ทุกคน ทุกคนที่ทัก ให้แน่นอน ใช้งานได้ทั้ง2โบรกนะครับ ทั้ง IQ Option ทั้ง Exnova น่าจะเสียแล้วแหละนี่นะเสียแล้วนะ คุณดูนะครับ นี่ครับหลักประกันถูกนำไปใช้ การเทรดออปชันที่มีหลักประกันทำกำไรไม่ได้ แต่เราคืนเงิน 10 ดอลลาร์เข้าบัญชีคุณ แล้วเงิน 10 ดอลลาร์ก็เด้งเข้ามาเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นไหม กลับมาแล้ว 10 ดอลลาร์ สามารถถอนเงินได้ตามปกตินะฮะ เป็นเงินจริงเลยนะอันนี้เงินจริงเลย หรือคุณจะไปเทรดต่อก็ได้เนี่ยเอาผมเทรดต่อก็ได้ใส่สัก 5 ดอลลาร์เลยอะ กดไป อันนี้ไม่ใช่ไร้ความเสี่ยงนะ อันนี้เทรดเองนะ อันไม่เกี่ยวกับโค้ด โค้ดไร้ความเสี่ยงไม่มีนะ กดเล่นๆไปนะ ระหว่างพูดก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ บอทเทรดผมก็มีให้ทดลองใช้บอทเทรดฟรีด้วยนะ มีสัญญาณเทรด 1 นาทีก็มีให้ใน LINE นะ มีคอร์สเทรด ล่าสุดนี้ก็จะมีเรียกว่า Trade Bot Easy Strategy นะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนผมจับมือคุณเทรดเลยอะคือในทุกๆวันเนี่ยผม ทำทุกอย่างเพื่อคุณเลย ให้คุณเทรดได้กำไร ผมได้กำไรคุณก็ได้กำไร อย่างนี้ทุกวันนะฮะ ทุกอย่างเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยทักไลน์มาถามได้หมดเลยนะ ใครที่ต้องการปรึกษาอะไรเรื่องการเทรดสามารถถามได้ในไลน์ผมให้คำปรึกษาฟรีลืมทักไลน์มาเอาโค้ดด้วยเนี่ยให้โค้ดฟรีทุกคนด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวดูเนี่ยไม้นี่ชนะแล้วเห็นไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกับไร้ความเสี่ยงแล้วนะ ก็ชนะไปเดี๋ยวถอนเงินให้ดูเลยว่ามันถอนได้จริง นี่ถอนทั้งหมดเลย ถอนได้ปกตินะฮะ แล้วเดี๋ยวเงินก็จะเข้า ภายใน 1-3 วันทำการนะครับผม ตอนนี้ก็เงินก็เข้าแล้วนะครับ ที่กดถอนไปนะ เดี๋ยวกด refresh ให้ดูเลยนี่ เงินเข้าแล้วจริงๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูใน wallet ของผมนะนี่นะฮะ เงินเข้าแล้วนะ 14.55 ถอนไป 14.57 ก็เข้ามา 14.55 นะมันเป็นเหรียญคริปโตนะฮะ ราคามันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนี่ว่าเข้าตอนกี่โมงนะ เข้าตอน 3 ทุ่ม 19 ถอนไปตอน 2 ทุ่ม 8 นาที ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเองนะครับ ถือว่าเร็วมากนะชั่วโมงเดียวเอง กับการถอนครั้งแรกแล้วก็เข้าเลยนะครับ ก็อันนี้ผมถอนเข้ามาใน Sub Wallet ผมนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมทักไลน์มากันเยอะๆนะ ตอนนี้มี โปรโมชั่นทุกอย่างนะครับ มีราคาโปรโมชั่นมีส่วนลดให้หมด ขอแค่คุณถามมานะครับ ถามอะไรก็ได้ ทักมาในไลน์ผมจะตอบเองนะครับผม ไว้เจอกันครับ